สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับแรลลี่แล้วนะครับ ตามรอยทัวร์กับกาบครับ ตอนนี้ครับ ไม่ได้ไปล็อกทาวน์นะครับ
ไป
อาการก็ รู้ๆกันอยู่นะครับ ตัวแรลลี่เนี่ยครับ พอดีว่า เจ้าของรถอะไปลุยมาครับ
อาการเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อาการตอนนี้ตึงเป๊ะครับผม
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
ตึงเป๊ะครับดูครับ
ดูหน่อยดูหน่อย
อาการนะครับ แบบนี้เลยครับ อันนี้คือปรับสุดแล้วครับ ปรับสุดละ
แต่ยังตึงใช่ไหมครับ
ตึงนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ อาการนี้
โอเคเดี๋ยวเรามาให้ช่างเบล จัดการต่อแล้วกันครับผมว่า ช่างเบลจะทำอะไรกับมันมั่งโอเคฝากไว้ที่ช่างเบลเลยแล้วกันครับ
ครับ ครับ ขออนุญาตรื้อชุดแฟริ่งก่อนนะครับ ครับผม นี่ก็คือแผ่นคลัตช์นะครับ แผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เราก็จะมาทำการแช่น้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้วทาง Honda เขาก็แช่มาให้แล้วครับ แต่มันก็จะเริ่มมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยจะมาแช่เพิ่มนะครับ เพื่อให้มันดูดซับน้ำมัน
ลดการสึกหรอเวลาตอนประกอบใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผม เผื่อว่าลูกค้าบางคนเราเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ไม่ให้แบบ น้ำมันมันยังไม่ทั่วถึงเงี้ย แล้วขับรถออกไปแล้วเนี่ยอยู่ดีๆไปซัดเลยเนี่ย ถ้าแผ่นคลัตช์น้ำมันไม่ทั่วถึงนะครับ ไม่ทำให้แผ่นคลัตช์เนี่ยไหม้ได้อีกนะครับ
ไม่และอาจจะสึกหรอไวกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเรา
อันนี้ก็เป็นเทคนิคใช่ไหมช่างเบล
ใช่ครับเราก็เลยแก้ปัญหาก่อนเลยครับ แช่น้ำมันเลยครับ ดีที่สุด ให้มัน
อ๋อก็หมายถึงว่าคือเราได้แผ่นคลัตช์จาก Honda มาเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมาแกะก่อนแช่น้ำมันก่อนที่เราจะแกะรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราทิ้งไว้ประมาณสัก5 หรือ 10 นาที
แช่ไปนานๆก็ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะตัวนี้มันจะอยู่ในน้ำมันเครื่องอยู่แล้วครับ
นะฮะ
แช่ไว้ก่อนครับ
อันนี้ช่างเบลแนะนำให้ทำก่อนที่จะรื้อรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก่อนรื้อครับ ซื้อมาก็ถ้ามีเวลาก็แช่ไปเลยครับ
อ่าฮะ
มันจะช่วยได้เยอะครับ
ลดการสึกหรอตอนประกอบใช่ไหมครับ
ครับผม
เวลาการใช้งาน
แช่นี่แช่น้ำมันเครื่องนะครับ
ต้องเป็นน้ำมันที่ดีนะวงเล็บด้วย
น้ำมันใหม่นะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากทำเองอ่ะช่างเบลแนะนำหน่อยว่าขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์เนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงมั่ง
ก็ถ้าทำการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับหนึ่งเลยก็ต้องรื้อชุด fairing ออกนะครับรื้อชุด fairing เสร็จ ก็จะมาทาง น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็คือจะต้องระบายน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยหรือว่าน้ำหม้อน้ำเนี่ยนะครับ ออกก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะน้ำมันเครื่องนี้ต้องถ่ายทิ้งนะครับเพราะว่า
อ๋อ
มันมีไอตอนคลัตช์ไหม้เนี่ยมันมีเศษพวกแผ่นคลัตช์พวกอะไรติดเข้าไปปนอยู่แล้วครับ ต้อง
อันนี้คือสมควรต้องเปลี่ยนทุกครั้งใช่ไหมช่างเบลถ้าปกติคลัตช์ไหม้เนี่ยต้องแนะนำต้องเปลี่ยนจำเป็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสำหรับถ้าอยู่ในเมืองหรือว่ารถออกจากป่าได้เนี่ย ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลย นะครับ
แนะนำจะดีมากใช่ไหมครับ
ดีมากครับ
อ๋อโอเค
ถ้าสำหรับ อย่างสมมติว่ารถไปติดอยู่ในเขาอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีแผ่นคลัตช์ติดไปด้วยก็
ก็
มันจะมีเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ช่างเขาจะรู้อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยก็จะตะแคงรถแล้วก็จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่เข้าไปก็ใช้น้ำมันเครื่องเก่าออกมาได้ แล้วเราก็เปลี่ยนทิ้งนะครับ
อ่าฮะอ๋อจะดีมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคใช่ไหมครับที่เราจะต้องเปลี่ยน
ครับผม ใช่ครับมันเป็น ครับ มันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ แต่เทคนิคยามฉุกเฉินนะครับ
อ่าฮะ
ครับผม
โอเค ครับตอนนี้
โอ้เปิดออกมานี่รู้เลยครับ มี
รู้ซึ้งถึงกลิ่นเลยใช่ไหมครับ
กลิ่นแค่เปิดออกมาให้รู้เลยครับ
เขาบอกว่า
ครับ
ไออาการแบบนี้เป็นอาการยอดฮิตของตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เลยครับ
อ๋อ
ก็อาจจะ ใช้ผิดประเภทไปหน่อยนึงนะครับ ขึ้นดอยชันไปหน่อยนึง
และระบบส่งกำลังช่างเบลมีแนะนำอะไรบ้างอย่างเช่นพวกโซ่สเตอร์หรือว่าเวลาเราจะขึ้นเขาอย่างนี้เราต้องมีการเซตอะไรก่อนออกไหมคือว่าแนะนำเป็นเท่าไหร่ดีครับผมก่อนเงี้ย
อ๋อ ก็สเตอร์น่าจะปรับเปลี่ยนจาก40 นะครับ ไปเป็น 43 ดีกว่าครับ น่าจะโอเคกว่าครับ
แล้วด้านหน้าต้องเปลี่ยนไหมครับ
ด้านหน้า ด้านหน้านี้น่า14 น่าจะโอเคอยู่นะครับ
อ่าฮะ
14 นะครับ
แต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนลงมาอีกฟันหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แต่ผมว่าขนาดนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรถสเปคเดิมนะครับ ยังไม่มีการ modify อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ ใช้ประมาณสัก 43 ก็น่าจะโอเคครับ
โอเค
ครับเพราะว่ามันจะช่วยให้
อือฮึ
เวลาเราขึ้นเขาเนี่ย ช่วยกับ
จะได้มีแรง
ใช่ครับ เพราะว่านี่มันเล็กเกินไปครับ
เออ
มันเค้นรถเกินไปครับ
พี่เบลครับเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่าแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจะเป็น part number เดียวกันหมดเลยแต่ของเขาเนี่ยจะเป็นเขาจะมีแผ่นเล็กทำไมเราต้องใช้แผ่นนี้แผ่นใหญ่ทั้งหมดเลยครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งครับ ก็คือว่า เราจะไม่ใช้แผ่นเล็กละ เพื่อ เราจะใช้แผ่นใหญ่ทั้งหมดเพื่อให้การจับของคลัตช์เนี่ยดีกว่าเดิมครับ แล้วมันจะส่งกำลังได้ดีกว่าเดิมครับ
อ๋อ โอเค
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างที่ไม่รับใช่ไหมครับเทคนิคอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับผมใครที่จะนำเอาไปใช้ก็ไม่ว่ากันนะครับเทคนิคนี้ลองดูครับ
เป็นไงบ้างครับช่างเบล แผ่นคลัตช์เริ่มมีสีใช่ไหมครับเนี่ย
หอมตลบอบอวนเลยครับ นี่ครับ ไอหน้าสัมผัสตัวแรกนี่ไม่ต้องตกใจนะว่าเปิดมาไม่เป็นอะไรนะครับ ต้องมาไล่ดูแผ่นที่สองนะครับดู
อ่าฮะโอ้โห ดำเลย
ครับ แผ่นที่สามนะครับดู มันไม่ได้หมดนะครับแต่มันไหม้นะครับ
ก็หมายความว่าความหนาของมันเนี่ยลดลง
ใช่ครับ
อ่าฮะ ที่เขาบอกว่าคลัตช์ไหม้คลัตช์ไหม้ก็คืออาการมันก็จะ <coughs> มีกลิ่นหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กลิ่นมันจะออกแล้วนะครับเนี่ยไหม้ ดูสีก็รู้แล้วครับสีมันจะเปลี่ยนเลยครับ
อือฮึ
นี่ครับของเดิมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
แผ่นเล็กใช่ไหมครับ
นี่แผ่นเล็กแล้วก็จะมีแหวนสปริงนะครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่เราจะต้องถอดออกแผ่นเล็กเราจะไม่ใช้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อในการ <coughs> ในการจับที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
เวลาออกตัวก็มีแรงถีบมากขึ้น
ใช่ก็คือว่าให้มันกระโดดขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซับเพื่อความนุ่มออกตัวให้มันนิ่มนวลหน่อย
อือฮึ อ๋อแต่ตอนนี้สายนี้เราไม่ต้องการแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องการนิ่มนวลครับไม่ต้องการนิ่มนวลครับ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวต้องทำการล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับหลังจากรื้อออกมาหมดแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการจัดเรียงแผ่นคลัตช์ใหม่เข้าไปนะครับ ครับ แช่น้ำมัน เยอะหมดแล้วครับ
มันจะมีด้านหน้าด้านหลังหรือเปล่าช่างเบลครับเนี่ย
มันจะมีด้านนูนกับด้านเรียบนะครับ
อือฮึ
เราเอาด้านนูนเข้าไปนะครับเพื่อให้ด้านเรียบเนี่ยรับกับแผ่นคลัตช์ที่เราจะเรียงเข้าไปนะครับ
อ่าฮะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาตรวจสอบดูสปริงนะครับว่า มันยังค่ามันยังเท่าเดิมอยู่ไหมหรือว่ามันหดตัวลงนะครับ
อือฮึ แต่ส่วนใหญ่มันจะโหดไหมช่างเบลครับถ้ามันไหม้อย่างเงี้ย
ถ้าไหม้อย่างเงี้ยหดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไอ ของที่อยู่ในรถก่อนนะครับ 00 นะครับ 39.99 นะครับ ตัวที่
34 39.99ก็34อ่ะ
ครับ โอเค
อ่ะเขาตีไป 30 34อ่ะ 39
ตัว ที่ หนึ่งนะครับ
39
ใกล้เคียงนะครับ
อ่าฮะ
ใกล้เคียงกันเพราะว่าเป็นชุดเดียวกัน โอ้นี่หลุดลงมาเยอะเลยครับ
อือฮึ
โอเคครับ3ตัวรู้เรื่องครับเขาใช้ทั้งหมด5ตัว อันนี้ของใหม่นะครับแกะกล่องนะครับ standard เลยนะครับ ของใหม่เรามาเทียบกับของใหม่นะครับ เนี่ยครับ
42
42.09 นะครับ
โอ้ยหายไปเยอะหายไป 3ลองมาเปรียบเทียบดูไหมครับว่าระหว่างของใหม่กับของเก่ามัน
หายไปเยอะนะครับ
ลองเทียบดูให้เห็นแบบสายตา
ถ้าเปรียบเทียบด้วยสายตานะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
ถือว่าเยอะเลยอย่างนี้กำลังคลัตช์หายไปเยอะใช่ไหมเนี่ย
ประมาณเกือบ 2 มิลครับ
อ่าฮะ2-3 มิล3 2 มิล
ถ้าอย่างเงี้ยกำลังการกดหายไปเลยครับถ้าอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องทำไงต่อครับ
เปลี่ยนดีที่สุดครับเปลี่ยนใหม่ครับผม
โอเค อือฮึ